อยู่กับ
มึงนี่
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ vlog ลุงแปนวันนี้เราจะมาทำ vlog ม.4 วันแรก กับเพื่อนเพื่อนที่น่ารักทั้งหลาย
เฮ้ย เฮ้ยมันแจกหมวกนี่เหรอ
นั่นอันนี้ก็คือเพื่อนคนแรกของผมนะครับ ที่ชื่อว่าวุ้นนะครับ
มึงดูดิ
นี่ครับนะครับ วันนี้เราจะถ่ายหน้าวุ้นกันนะครับ นะครับนะครับ
มึงพูดว่าบูมแมลงเอาไป
โอเคนะครับ นะครับวันนี้เราถ่ายหน้าวุ้นเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาถ่ายหน้า
เฮียแปนเฮียแปน
เราจะถ่ายหน้าเพื่อนผมที่ชื่อโอมนะครับ
เหี้ยแปลงกับไอ้ได้ไอ้ โยไปได้แก้วมาตอนนั้น
นี่นะครับเราจะซูมรู้หูเพื่อนผมนะครับว่าเราไม่มีอะไรทำ โอเคเราถ่ายเสร็จแล้ว
พ่อมึงต่อยหน้า
เราก็จะถ่ายหน้าอะไรนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เรียนนะครับ
เฮียแปลในสัตว์
นี่ครับ
คุยอะไรแค่นั้นแหละตายไปแล้ว
ตอนนี้นะครับ
เย
เพื่อนผม้กำลังเล่นPUBG กันอย่างมันๆนะครับผม
เที่ยวโคตรเอาอ่ะ
เพื่อนผมนี่ไงครับผมแล้วเพื่อนผมยิงเนี่ยนั่นแหละ โอ้เย้ยนั่นแหละ แล้วเพื่อนผมนะครับผมกำลังกินมะม่วงกันอย่างมันๆเดียวเลยนะครับอ๋อ อ๋อ
นี่แปนเนียน
เยี่ยโอ้ยตาดคนอยู่ตั้งเยอะ
ไฟ
เพื่อนผมกำลังกินมะม่วงกันอย่างมันๆนะโอ้แล้วตอนนี้กำลังเคี้ยว แล้วเพื่อนผมเคี้ยวแล้วตอนนี้เพื่อนผมกำลังเคี้ยว เคี้ยวอย่างอร่อยแล้วโอ้ย
ไอ้กูป้าแพ้ไป